Double 6 8ตาฉันแล้ว
Double 12
ตาฉันแล้ว
Double 4
ตาฉันแล้ว 8
Double
10ตาฉันแล้ว 5เย้
พื้นที่ถูกยึดแล้ว
ตาฉันแล้ว Double 8ตาฉันแล้ว 8
Double 4
เย้
พื้นที่ถูกยึดแล้ว
สร้างเครื่องเล่น 8ตาฉันแล้ว 5
4
ตาฉันแล้ว
11 11
เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว 3สร้างเครื่องเล่น 10ตาฉันแล้ว สร้างเครื่องเล่น 7
5
ตาฉันแล้ว สร้างเครื่องเล่น 4
7
เจ๋งอ่ะ
พื้นที่ถูกยึดแล้ว
ตาฉันแล้ว สร้างเครื่องเล่น 8 เสี่ยงดวง เลือกพื้นที่ที่ต้องการเลย เครื่องเล่น
10
ตาฉันแล้ว 3 ใช้การป้องกันไหม
ไม่นะ 8
ตาฉันแล้ว double
10
ตาแล้ว 4
5
ตาฉันแล้ว 8
10 เย้
ตาฉันแล้ว 10
ไม่นะ 7
ตาฉันพื้นที่ที่ต้องการเลย
เลือกแล้ว ใช้การป้องกันไหมไม่นะ
ใช้การป้องกัน
ยึดพื้นที่แล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่า